จังหวัดศรีสะเกษจัดทำบุญตักบาตรแด่สามเณรโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษ นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นและพ่อค้าประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่สามเณรที่ร่วมโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสาม รูป โดยมีพระวัชรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระพี่เลี้ยงนำสามเณรโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปร่วมสมทบการช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากจนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ นำไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ ขณะที่สามเณรในโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเหล่านี้ก็เป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนจาก ยี่สิบสอง อำเภอ ได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมพร้อมใจร่วมบรรพชาเฉลิมพระเกียรติและได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาได้สัมผัสหลักธรรมคำสอนและเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยซึ่งทั้งหมดมีกำหนดลาสิกขาในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน